แฟพอดีสวัสดีครับผม
ดีครับดีครับ
ครับ เจอก็เตรียมที่จะเขียนเลขให้พอดีเลยครับ FC
โอ้โห
เป็นยังไงครับฝันยังไงบ้างงวดนี้ครับ เห็นว่าเฉียด
เอา ฝัน ฝันว่ามีคนไปบอกแล้วมีไปบอก
ไปบอกเลขเลย
เลขเลยงวดที่ขึ้นบอร์ดไว้
งวด โอ้ขึ้นบอร์ดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ไปดูเดี๋ยวจะให้เขียนให้ใหม่เลย
ครับ ครับ
ฝันนานยังครับ
ฝันแต่ต่องวดแหละ
ฝันแต่ตรงงวดเลย
ครับ
ฝันว่าใครไปบอกนะ
ฝัน อะไรลืมเป็น
เป็นผีหรือเป็น
มันไม่รู้จักเขาหรอก ไม่รู้จัก เป็นคนไม่รู้จักหรอก
เขาเข้าไปยังไงมายังไงเถอะครับบอก
เขา ฝันก็ว่าอะไร ว่าบอก22เด้อหัวนะ
เพิ่นไปบอก22เด้อบอก
ครับ บอก22ว่าบอกตัวเดียวแหละ
ลุงกาแฟฝันแม่นเด้อนะครับ FC เคย เข้าหลายงวดนะ แต่ไม่ค่อยได้ตามเนาะครับ
ครับมันตามเด้อเดี๋ยวไปไปมันเด้มัน
พอลุงหมดแต่ขายกาแฟหายากหาตัวยากตอนนี้นะครับ
หาตัวยาก
หาตัวยาก
ครับ
ทำมาหากินต้องเจอถึงจะได้ไทยนี่มาเจอพอดีเลย
ครับ
ฝันว่าคนไปบอกเลขไม่ได้กระซิบบอกดังๆเลยบอก
บอกดังอยู่ไม่กระซิบก่อน
กระซิบผู้ชายเสียงผู้ชายเสียง
ผู้ชายผู้ชายผู้ใหญ่ตัวใหญ่อยู่
ตัวใหญ่อยู่
แต่ไม่เคยรู้จักหรอก
ไม่ใช่ตาจันตาซีไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่หรอกคนนี้ออกจากขาว
ขาวๆ เอามาแบ่งปันให้ FC เนาะ
ๆครับ
ลุงก็ ขายกาแฟอยู่นะครับอ่ะงั้นก็เขียนเลขให้ FC เลยครับ เพื่อไม่เสียเวลานะครับ เลขใกล้จะออกแล้วไม่รอช้าถือว่าโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
<laughs> หนึ่งเนาะ1 สิงหาบอก
จ้ะ
สค
มา
7แบบนี้แหละ
ครับ สิงหา67เลขตัวใหญ่ๆเลยครับตัวเลข
ตัวใหญ่แล้วเนาะ
ครับผม
บอกเป็นบอก22แบบนี้แหละ
เพิ่นให้แค่2ตัวนี่นะ22
2 2 2ตัวแหละ
ไม่มีอะไรเยอะแค่นี้เลย
ไม่ผมจะกันให้ตัวนี้
อะไรกันอะไรกัน FC
กัน
แต่เพิ่นบอก22ตัวเดียวมีกันด้วย
กัน 98
กัน98
ครับ
98มายังไงกัน98นี่
นี่ผมไปขอแม่ฮันนี่มา
โอ้ไปแม่นี่มาแล้ว
ไปมาแล้วไปจับได้89แหละ
โอ้จะได้89อันนี้ไป
แต่ผมมากัน98
89มากัน98
ครับขอสองตัวไม่ได้ขอสามตัวขอแม่ฮันนี่ขอสองตัวแหละจับแค่สองตัวขอมาจับเลข9เอาเลข9เลข8
แสดงว่าไปไกลนะเนี่ย
ครับไปไกลไปวัน แห่เทียนไปอุบล
อ๋อเลยแวะ
พาภรรยาไปอุบลไปเที่ยวขากลับมาก็ แวะฝนตกพอดีแวะแม่ฮันนี่ ขอสองตัว <laughs> ขอสองตัวไม่ได้ขอสามตัวนะขอสองตัวแหละเซิร์ฟดูนะ
ก็เลยได้89 98นี่นะ
89 98นี่แหละกันไว้
อ่ะเดี๋ยวลุงก็โชว์ให้ FC หน่อย ถือโชว์หน่อยฮะ
โอ้ ตัวกัน
ถือ นี่ FC เด้อนะครับ
ไม่เยอะหรอกไม่ได้ขอสามตัวขอแค่สองตัว
ไม่เยอะ ขอแค่2ตัวฟันก็ได้2ตัวด้วย
ฝันได้สองตัวบอกแค่สอง เพราะเริ่มแรกผมขอแค่สองตัว
ถ้าใครอยากได้3ตัวก็2 2เป็น4เนาะ
ครับแต้ม
2 2 4นะครับ
เอาเอง FC แต้มเอาเอง
เต็มเอาเองเด้อนะครับ
ครับ
นะครับนี่แอดคุยเอาเองนะครับ2 2 2บวก2เป็น4เนาะ
ครับ
2 2เป็น4ท่องสุคูณนะครับ
เนี่ย
เลยจำแม่นนะครับ อันนี้คือ2 2ฝันได้แค่นี้
ครับ
นะครับในลุงกาแฟนะครับ แล้วงวดที่แล้วฝันไหมลุงเอาฟังก็ได้อาจารย์โอเคเก็บ
ของงวดที่แล้วฝันว่าไฟไหม้รถกาแฟ
เข้า
ไม่เข้ามันเข้าตรงกลาง18ผมก็ซื้อผมก็แปลตรง
อ๋อ
อัน41 4186ผมก็
จ้ะ
ว่าไม่ตรงกลางผมก็เลยซื้อตรงกลาง
โอเคครับ
18ก็ถือไป
ก็นี่ประมาณนี้นะครับเลขก็ได้ครับสำหรับลุงกาแฟนะครับ
ครับ
เห็นลุงที่ไหนก็อย่าลืมอุดหนุนกาแฟเด้อนะครับกาแฟอร่อยไม่พอนะครับบอกเลขด้วยนะครับ ถ้า ไม่มีเงินจ่ายก็รอซื้อเลขก่อน
เราซื้อเลขออกใหญ่
เลขออกค่อยจ่ายก็ได้นะครับ ก็ว่าสั่งกาแฟกินก่อนได้เลยนะแล้ว
ครับ
ปกติแม่นนะครับงวดที่แล้วเคยมาตามตอนหลักกิโลดังๆคนมาเยอะๆลุงก็ปล่อยตัวเลขแข่งกับหลักกิโลเหมือนกันเนาะ
ครับ ก็ขอจากหลักกิโลนี่แหละไปเข้าฝัน
ไปเข้าฝันโอปุ
ครับเข้าฝัน
แต่ช่วงนี้ไม่เคยไปเข้าฝันบอก
ก็เข้าเรื่อยแต่ว่าสลับคนไปบอกอย่างนี้แหละก็ผมขอจากหลักกิโลเนี่ยแหละ
อ๋อ โอ้มาคอที่นี่แล้วก็เพิ่นไปเข้าฝันอ๋อแต่ก่อนเนาะ
ครับ เข้าฝัน ครับแต่ก่อน
ตอนนี้ก็มี น่าจะเป็นเจ้าที่ที่
เจ้าที่แท้นี่ก็เปลี่ยน
แถวบ้านหรือเปล่าลองไปบอก
เดิมก็คนดำเปลี่ยนนั่นนี่เป็นคนขาว
เป็นคนขาว
ครับ
อ๋อ
ขาวใหญ่
ก็เลขน่าจะ ถ้าชอบจริงอย่างระหว่าง22กับ
98
98ชอบอันไหน คุณลุงชอบอันไหนดี
ตัวชอบ มันก็ ชอบทั้งสองตัวแหละแต่ไม่มีหนักมีเบาแต่ถ้าจะหนักก็จะไปหนัก เหมือนเด้อ98ตัวแต่
นะก็
22มันก็ตามเลขฝันเนาะ
ตามเลขฝันเนาะ
เลขฝันตอนเลขก็ไปเสียงเลขเสียงมา
เลขเสียงมาแม่นี่ให้มา
ครับ
9889อย่าลืมนะครับ9กับ6ตัวเดียวกันด้วย FC นะครับเดี๋ยว
ครับครับ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ6 8ก็ได้นะครับเพราะว่า เลขแม่นี่เนี่ยจะกลับหัวกลับหางได้นะครับ แต่ถ้าเลขหลวงปู่สวง8จะเป็น3ด้วยนะครับไอ้เลขหลวงปู่สวงก็จะถ้าใครตามหลวงปู่สวงจะรู้แล้วครับถ้าเป็น8นี่จะเป็น3ทันที นะครับนี่เลขหลวงปู่สวงนะครับ ก็อย่าลืมมาเป็นแนวทางเด้อสำหรับลุงก็แบ่งปันกันเนาะ
ครับ
ลุงมีอะไรจะฝาก FC ที่ชมอยู่ไหม
ฝากขอให้ FC ก็โชคดีมันมานปังๆอย่าลืมเนี่ยนะว่าแต่กลับหัวกลับอะไร
ครับ กลับหัวกลับหาง
กลับหัวกลับหาง
ตีลังกาก็อย่าลืมเด้อ
ตีลังกาครับ
<laughs> ตีลังกากลับ
ครับ
นะครับ ก็ลุงก็ขายกาแฟอยู่สาย
สายนี่แหละสาย สนมนั่นแหละ
สายสนม
สายตลาดนัดเจลำไย
อ๋อสีขอ
สีขอ
หลายคนหลายท่านอาจจะรู้จักลุงกาแฟเขาเรียกกันเนาะ
ครับ
นะครับลุงกาแฟ แต่ถ้าเจอ ลุงก็อุดหนุนกาแฟได้นะครับนี่ครับขานรถที่มองเห็นนะครับอุดหนุนได้เด้อลุงกาแฟนะครับ ก็ทำเลขทำหวยได้นะครับ ตามความฝันก็ให้มาแม่นบ่อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณลุงมากเลยจ้ะ
ครับผม
สาธุเฮงๆปังๆขายดิบขายดีเด้อเหมือนเทน้ำเทท่าสาธุขอบคุณครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ